สวัสดีครับ ผม บิ๊กสแกนเนอร์ นะครับ วันนี้อ่า เราจะมาทำการทดสอบตัวนี้นะครับ จะเป็น HONDA Click หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ว่าโปรแกรมเราเข้าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเลยครับ อ่า ตอนนี้ผม อันนี้ต้องใส่หัว อ่า หัวแปลงนะครับ เป็น HONDA Click สี่ pin นะครับ ตัวนี้ อ่า เสียบเรียบร้อยแล้ว อ่า ผมเปิดสวิตช์กุญแจก่อนครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทำการเข้าเลยครับ อันนี้เปิดสวิตช์กุญแจเรียบร้อย นะครับ อันนี้ อ่า ทดสอบเฉยๆครับ มอเตอร์ไซค์ ว่าของเราใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ทั้งรถยนต์ รถไฟฟ้า รถบรรทุกนะครับ ของเราเข้าได้หมด อ่า ตัวนี้ครับ แล้วกดแปล อันนี้ผมโหลดมาแค่อย่างเดียวนะครับ มาแค่ทดสอบ อ่า ของเราไทยแลนด์นะครับ อืม HONDA Click ของเรา ของผมตัวใหม่ประมาณสักปีกว่าๆกับสองปีก็ปี สองพันสิบสอง ขึ้น ถ้าถ้าขีดหน้าก็คือลงนะครับ เนี่ย คลิก สิบสอง อ่า คลิก ครับผม แล้วก็ กดแปลก็ได้ครับ อ่า ตัวนี้มี ล้างรหัสข้อผิดพลาด อ่านรหัส อ่านข้อมูล อ่า ดูค่าสด แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันพิเศษ Special Function อ่า อันนี้ดู Special Function เข้าไปทำอะไร Reset อี ซี เอ็ม Reset กล่องได้ครับ อ่า เหมือนเราเปลี่ยนกล่องกล่องเสียอย่างเงี้ยครับ อ่ะ กดออก อันนี้ดูค่าสดนะครับ เลือกทั้งหมด นะครับ กดตกลง นี่ครับ อ่า กดแปล ตอนนี้รถยังไม่สตาร์ทนะครับ ความเร็วศูนย์ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเราสตาร์ท อ่า อ่า นี่ครับ แรงดันไฟ ความเร็วรอบ อันนี้ อี ซี ที แรงดันไฟฟ้า อันนี้ผมไม่ได้ถนัดมอไซค์นะครับ แต่ว่าเข้าให้ดู อ่า เนี่ยครับ แรงดัน โอ ทู หัวฉีด ครับ เออ จะดูเป็นกราฟก็ได้ครับ อ่า ดูเป็นกราฟอย่างเงี้ย หรือเราจะเลือกก็ได้ครับว่าเราจะดูอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ อ่า อ่า ผมดูเป็นหัวฉีด อย่างเงี้ยครับ อ่า นี่ผมยังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ผมลองเร่งเครื่องนะครับ อ่า ดูเป็นกราฟก็ได้ครับ หรือเราจะเพิ่ม แรงดัน เข้าไปแล้วก็ ความเร็วสถานะปั๊มอ่าได้สามอย่างตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสามอย่างนะครับได้แค่สามอย่าง นี่ครับ อ่าเนี่ยครับ แล้วก็กดออก กดออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่านรหัสข้อผิดพลาด กดแปลนะครับอ่าน ดี ดี ซี อันนี้ไม่มีข้ออ่าไม่มีโค้ดนะครับไม่มีรหัสปัญหาเนี่ยครับ ได้ทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม Big Scanner ครับสวัสดีครับ